สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนน้องทุกคนนะครับ Livenplay Channel นะครับ อยู่กับผมอีกเช่นเคยกับเกม exos heroes ครับผม แล้ววันนี้นะครับ เป็นการอัปเดต patch สั้นๆนะครับ ชั่วคราวแล้วกันนะครับ ก็มีหลายๆอย่างเข้ามา ผมเลยจะมารีวิวคร่าวๆนะครับ ว่ามีอะไรบ้างที่เกิดขึ้นกับ patch patch นี้นะครับ ที่อัปเดตครั้งนี้แล้วกันนะครับ อย่างแรกนะครับ ก็มีคนถามเยอะมากว่า อ้าวทำไม skin ของเอ่อเรเชลมาแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ หลายๆคนน่าจะได้กันแล้วนะครับ login ครบ เจ็ด วันนะครับ น่ารักมากเป็นกวางเรนเดียร์ เอ๊ะ บาทูรี่หายไปไหนนะครับ ก็เขาเพิ่งอัปเดตเข้ามาวันนี้แล้วนะครับ ก็เป็น skin ตัวนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสวยขนาดไหนนะครับ เป็น skin พิเศษนะครับ เอ่อ กรอบสีส้มนะ ปกติ skin พวกนี้มันไม่ได้มีประโยชน์ในการใช้ในในแง่ของความสามารถนะครับ แต่ว่าก็เอาไว้เปลี่ยนด้านการตกแต่งให้ตัวให้มันน่ารักขึ้นนะครับ จะเป็นแบบนั้นมากกว่า อ่า นี่ครับผม เป็นภาพประกอบ น่ารักนะ นะครับ เรามาลองดู skill กันว่าเป็นยังไงนะครับ
Fall.
อ่า ยิงออกไปธรรมดานะครับ passive เหมือนเหมือนเดิมนะ
Trapped in there and face your death.
ปึ๊บ อืม อืม ก็ดูเป็นแนวสายฟ้านะ ดูเป็นแนวสายฟ้ามากขึ้นนะครับ
Split, yet shattered into pieces. The breath of ice, the iceberg of eternity.
อืม อืม จริงๆ skill รูปลักษณ์แทบจะไม่ต่างกับตัวธรรมดาเลยนะ skin เนี้ยนะครับ skill ไม่ได้มีการเปลี่ยนแอนิเมชันอะไรมากมาย เหมือนกันเลยแหละ ใกล้เคียงมากๆ เปลี่ยนแค่รูปลักษณ์เฉยๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ อุ้ย นี่ประมาณนี้ โอเค น่ารักนะ นะครับ ซึ่งการได้มาของ skin บัตเตอรี่ตัวนี้เป็น skin พิเศษนะครับ ผมคิดว่าน่าจะ limited นะ มันน่าจะหายไปเลยนะครับ ก็คือการเติมให้ถึง ห้าพัน เซสสี เออ ห้าพัน สีฟ้านะครับ ห้าพัน ผลึกฟ้า ซึ่งจริงๆมันก็ถามว่าแพงไหมก็ มันก็ มันก็พอตัวอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดใครต้องการอยากจะได้ เอ่อ limited skin ให้กับ Battery เพื่อให้มันมีความน่ารักขึ้นไม่เหมือนใครนะครับ ผมก็แนะนำให้เติมอุดหนุนเกมนะครับ ช่วงปลายปีสุดท้ายละตลอด หนึ่ง ปี จริงๆเราเล่นเกมนี้มานานเหมือนกันนะครับ เราก็สนับสนุนเกมนี้มาตลอดนะครับ ใครที่เติม Exo Pass อยู่แล้วเนี่ย คุณน่าจะได้ประมาณแรงค์สามละนะครับ คุณก็เก็บอีกสัก สองพัน มาเติมตัว Quantum Raid ตัวนี้นะครับ เนี่ย มาเติมพวก Quantum Raid Pass เพิ่มนะครับ เนี่ย อีกสัก สามพัน คุณก็จะได้ของตรงนี้ครบด้วยนะครับ แล้วก็ยังสามารถจะได้ skin limited ของ Battery ได้ด้วย เดี๋ยวผมมารีวิวนี้ทิ้งนะ เพราะฉะนั้นอันนี้ขึ้นอยู่กับคุณนะครับ มันไม่มีผิดไม่มีถูกนะ บางคนไม่ชอบ skin นี้ดูแล้วไม่สวยก็ ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ไม่ต้องเอา เพราะว่ามันมันไม่ได้บังคับกันอยู่แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ Exo Pass ก็มีการรีใหม่ ซึ่งจากที่ผมดูตอนนี้คร่าวๆนะครับ ที่ผมดูแล้วนะ ตอนนี้ที่ดูไปสุดแล้วเหมือนเดิมเป๊ะเลยนะครับ ของแจกคล้ายๆเดิม คล้ายๆแพ็คที่แล้วเลยนะครับ ก็อยู่ที่ว่าคุณอยากจะได้ตัวละครออร่าหนึ่งตัวแบบเลือกได้ไหมนะครับ ถ้าเกิดคุณอยากได้แพ็คนี้เป็นแพ็คที่คุ้มที่สุดแล้ว ผมบอกเสมอในทุกทุกๆเอ่อ การทำคลิปเนี่ยเวลามีใครมาถามว่าเติมแพ็คไหนคุ้มสุดเนี่ย ผมจะย้ำเสมอว่า Exo Pass คือสิ่งที่คุณควรเติมทุกเดือน นะครับ ประมาณเดือนหนึ่งเติมครั้งหนึ่งเนี่ยคุ้มที่สุดแล้วนะครับ มันไม่มีอะไรคุ้มไปกว่านี้แล้วนะครับ เพราะว่าคุณจะได้เลือกออร่าได้หนึ่งตัวด้วย นะครับ แล้วก็ยังได้ของ อาร์ หนึ่ง ด้วยหนึ่งชิ้นนะในในในเลเวลสุดท้ายอะเลเวลที่ สามสิบ นะครับ เพราะนั้น อันนี้แล้วแต่นะครับ ก็เขามีการ renew ใหม่แล้วนะครับ ต่อไปเรื่องของ Eternal Bond นะครับอืม ตอนนี้เดี๋ยวคุณจะหมดละนะครับ เนี่ยมันจะหมดคุณจะได้ชิมิดละนะครับเหมือนผมจะได้ชิมิดละ ตัวต่อไปที่จะให้เลือกนะครับ จะเป็นชูฟาเคนหรือไม่ก็ดอก้า เออ อันนี้คุณก็ต้องไปตัดสินใจเอาว่าตัวไหนคุณใช้บ่อยกว่านะครับ ตัวไหนคุณมีแล้วก็สำคัญกว่าก็เอาตัวนั้นนะครับ เพราะอย่าลืมว่า Signature Force วันนี้มันก็ใช้ตัวละครน้อยลงนะ การได้มาซึ่งตัวละครพวกนี้มันมีประโยชน์นะ อย่างเงี้ยได้ดอก้ามาก็ปลดอันนี้ได้เลยนะผมไม่มี เออ ผมลืมบอกเมื่อวานผมได้ได้เอ่อเรเชลมาตัวหนึ่งนี่ เฮ้ย อันนี้สิ นี่ ปั๊บ ปั๊บ เออ นี่ขั้นสามแล้ว แล้วก็ขั้นสี่ เฮ้ยไอตัวละครที่มันให้มา มันให้มาเป็นตัวเลยเหรอ เนี่ยผมก็สามารถมาใส่ Signature Force ได้นะครับ ตอนนี้ผมพยายามปั้น คุณลองดูเงินผมสิตอนเนี้ย ผมทยอยมาปั้นตัว หก ดาวเยอะมากจนเงินหมดเลยนะครับ อ๋อ อันนี้ก็เป็นตัวเหมือนกัน
All you've got?
อ่า พอ unequip ไปก็จะเป็น อ๋อ ที่เขาแจกมาเขาแจกเป็นตัวเลยนะ ผมนึกว่าแจกแต่ skin นะครับ อ่า เพราะนั้น
I am their leader.
อันนี้ผมใส่ skin แล้วนะ เออ หลายๆคนยังไม่รู้ว่า skin เวลามาใส่แบบเป็นแค่แฟชั่นใส่ตรงไหนนะครับ อย่ามาเปลี่ยนตรงนี้นะ เปลี่ยนตรงนี้คือเปลี่ยนเอาความสามารถนะครับ เนี่ยตรงเนี้ยให้คุณมาเปลี่ยนตรงชุดนี้ เนี่ยข้างใต้เข็มทิศเนี่ย มันจะเป็นการเปลี่ยนแค่รูปลักษณ์เฉยๆ เนี่ย คุณจะกลับไปใช้รูปลักษณ์เดิมก็ได้นะครับ อันนี้มันเลยทำให้คุณสามารถจะตกแต่งตัวละครได้ว่าคุณอยากจะใส่ชุดไหนอย่างนี้ โอเคป่ะ นะครับ อ่ะ คราวนี้ผมก็จะสามารถปลด Signature Force ได้ครบแล้ว เออ ขั้นหนึ่งครับผม ครบหมดแล้วของประเทศนี้นะครับ เดี๋ยวต้องได้ตัวซ้ำมาเพื่อตีปลดขั้นสองแล้วนะครับ โอเค อ่ะพอเป็นไปได้ อันนี้หมดแล้วนะครับ เรื่องของเอ่อ skin ใหม่ของแบตเตอรี่การได้มานะครับ ผมอธิบายหมดละ Eternal Bond นะครับ เมื่อกี้บอกไปแล้วนะครับ Exo Pass เปิดใหม่ก็อธิบายแล้ว คราวนี้กิจกรรม Quantum Raid ครับผม ผมว่าเหมือนเดิมเลยอะนะครับ แต่เห็นมันบอกว่ามันจะมี skill มากขึ้นนะนี่มามี Treat Attack Command Treat Attack Command แล้วเลเวลยี่สิบ มันจะมีปลด skill เสริมเลยนะ เห็นป่ะ เนี่ยบางตัวมันจะมีเลเวลยี่สิบ มี skill เสริมอย่างเงี้ยเนี่ย Command เนี่ย Mineral Light นะครับ เห็นป่ะ เออ มันก็จะมี skill มากขึ้น Treat Attack เฮ้ยแต่ทำไมซูฟาเคนเป็นตัวเดียวที่มีวะ เห็นป่ะอ่ะตอนนี้ใช้ได้แค่หนึ่งตัวอยู่ก็ใส่ไปหนึ่งตัวนะครับ เนี่ยผมว่าต้องเอาตัวที่มันมี ผมว่าต้องเอาตัวที่มันมีนี่ก่อนเลยเนี่ยที่มันมีเลเวลยี่สิบเนี่ยเห็นป่ะพวกเนี้ย พวกเนี้ยคือตัวที่พวกตัวออร่ามันจะมีเลเวลยี่สิบเว้ยทุกคน ตามหลักเดิมต้องเอาตัวนี้ก่อนเห็นป่ะอ๋อตัวออร่ามันจะมี skill พิเศษตอนเลเวลยี่สิบเพื่อนๆเพราะนั้นเราควรจะมาเราควรจะเราควรจะเล่นไปก่อนอย่างงี้นะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ เราก็ลงไป แต่รอบนี้เขามีระบบไอ้นี่แล้วนะ ปล่อยให้มันรีเล่นเองอะ่ะ ตอนจำได้ไม่ผิดตอน Quantum Raid เอ่อฮาโลวีนอ่ะ มันจะไม่มี repetitive ที่มันเปิดให้มันหมุนเล่นได้เรื่อยๆ มันต้องกดมือทุกครั้งเลยอะแต่สำหรับเอ่อตัวคริสต์มาสเนี่ยเขาแก้แล้วนะครับ อ่า ตีซันต้าแทนนะครับ แล้วก็บอสใหญ่เป็นกวางเรนเดียร์ยักษ์นะครับผมอ่าจากภาพนะอ่าพอผ่านปั๊บคุณก็จะได้คูปองกับได้หินมาอัปเกรดนะครับ แรกๆก็ต้องใช้คูปองในการมาซื้อพวกหินหน่อยหนึ่งอย่างเงี้ยเห็นป่ะหลักการเล่นเนี่ยแรกๆคูปองก็ต้องยอมอดทนมาซื้อเพื่ออัพเลเวลตัวละครไปก่อน พอเราเริ่มลงได้ด่านสักประมาณแบบปกติถ้าลงประมาณแบบ Extreme หนึ่ง หรือไม่ก็ Very Hard ด่านสุดท้ายเงี้ยเขาจะเริ่มไม่ลงต่อละ ปล่อยมันแล้วก็หมุนใช้เลวิสโตนหมุนเล่นเอานะครับ ประมาณนี้นะลงอีกสักด่านหนึ่งแล้วกันนะครับ แรกๆก็เอาตัวธรรมดาลงไปก่อนนะครับ ตีไปก่อน ผ่านไปให้ได้มากที่สุดก่อน เก็บหินเก็บคูปอง แล้วไปอัพตัวที่จำเป็นผมส่วนตัวผมเห็นคร่าวๆ preview คร่าวๆเนี่ย ผมว่าตัวออร่าน่าจะมีผลประโยชน์ระยะยาวมากกว่า เพราะมันมี skill ขั้นสองที่เป็นเลเวลยี่สิบ แต่ไม่รู้จะอัพได้เมื่อไหร่นะ น่าจะนานมากก็ได้นะครับ แต่อัพไปก็คุ้มกว่า เพราะว่ามันมีมันมีอัตราการเติบโตที่มากกว่าตัวละครธรรมดานะครับผมมันน่าจะเร่งได้เนาะเวลาจะหมดแล้วเพื่อน โอเค คล้ายๆกันเลยเนาะ จริงๆมันคือเอากิจกรรมเก่ามาโมใหม่อะ หลายๆคนก็บ่นกิจกรรมนี้นะว่าไม่ได้ไม่ได้ชอบมากนะครับ แต่ก็จริงๆมันก็พอได้แหละ จะได้ไม่เบื่อเกินไปนะ เออเรามานั่งถามถามเพื่อนๆดีกว่าว่าเออเพื่อนๆคาดหวังว่าปีหน้านะครับจะเป็นยังไงมีคนถามผมเยอะมากว่า collabo หายไปไหนเนี่ยผมก็งงมากเลยอะมันมีข่าวหลุดมาแล้วแล้วมันก็หายไปเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันเป็นปัญหาที่สัญญาไม่ลงตัวหรือสุดท้ายมันเลื่อนไปไกลหรืออะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่มีคนมาถามเยอะมากเลยนะครับกับอีกเรื่องนึงคือมีคนถามผมเยอะมากว่าคลิปอาจารย์ชิมิดรีวิวจะมาเมื่อไหร่เห็นบอกจะลงทำเสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาพบกันได้ว่าอาจารย์ชิมิดดียังไงเดี๋ยวผมลงต่อจากคลิปนี้เลยนะไม่ต้องห่วงอันนี้ทำมาละนะครับเพราะนั้นเดี๋ยวจะมีคลิปติดต่อกันสองคลิปเลยนะครับคลิปนี้แล้วก็คลิปของอาจารย์ชิมิดผมจะพยายามหาเวลามาทำคลิปเกี่ยวกับเกม Exos Heroes ให้เยอะที่สุดนะครับให้ได้มากที่สุดนะครับหวังว่าตรงนี้จะกลายเป็น hub ของผู้เล่นทุกคนที่สามารถจะเข้ามาดูแล้วก็อัปเดตเกมไปด้วยกันกับผมได้นะครับว่าตัวไหนเก่งตัวไหนดียังไงอะไรที่ควรจะรู้อะไรอย่างงี้นะครับโอเคต่อไปนะครับนอกเหนือจาก Quantum Raid แล้วสุดท้ายละนะครับของการอัปเดตครั้งนี้ก็คือตู้ใหม่ครับผมซึ่งเป็นตู้ของนี่เลยเลกามันชื่ออะไรนะเลเลกาหรือเลเจอร์เนี่ยแหละนะครับน่ารักมากเลยอ่ะเพื่อนๆผมอยากตอนแรกไม่อยากเปิดนะแต่พอเห็นโมเดลเรารู้สึกแบบอดใจไม่ไหวเลยอ่ะเนี่ยมันน่ารักมากเลยครับคุณดูดิมันน่ารักขนาดไหนครับผมคือแล้วเป็นตัวละครสาย support ด้วยนะนี่มันเลเจอร์เนาะน่าจะเรเจอร์นะครับลองมาดู skill preview น้องรีเจอร์กันนะครับอ่าวันนี้ basic attack ครับผมแต่ก่อนตัวเล็กนิดเดียวนะตอนนี้โตเป็นสาวแล้วนะครับเอ่อ passive นะครับก็คือเขาจะได้ heal นะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีกับศัตรูเออกับเพื่อนร่วมทีมหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งตัวนะครับถ้าเขาโดน damage แล้วเลือดเขาอยู่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อืมก็คล้ายๆเอ่ออนาตาเซียนะครับคล้ายๆตัวละครที่กันตายแล้วกันนะครับพอใกล้ตายเขาจะ heal ทีหนึ่งนะครับแล้วก็เขาจะได้หนึ่ง mana นะครับเมื่อเลือดของเขาเหลือต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะ trigger ก็คือตัวเขาเองก็จะกันตายด้วยเหมือนกันนะครับได้หนึ่ง mana ก็ heal ไปมาก็คล้ายๆนาตาเซียนะอันที่สองก็คือ Shelter Investigator นะครับเขาบอกว่าเขาเพิ่ม สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการตีกับ Monomos นะครับอืมก็เหมาะกับการไปลงดัน Monomos เหมือนกันนะเป็นดันดันแยกของมันดันรายวันนะครับน่าจะเป็นดัน E E Cyclops นะครับ Dimension Reap เหมือนกันทุกตัวเลยนะครับก็คือเขาจะเพิ่มพลังการหลบหลีกนะครับให้ตัวเองสี่สิบหรือ Attack หนึ่งร้อยเอ้ย หนึ่งพัน stack ได้สี่ครั้ง Dimension Reap จะหายไปเมื่อเขาสามารถจะ dodge ได้นะครับเพราะนั้นถ้าเกิด dodge ไม่ได้เลยเนี่ยก็จะได้เพิ่ม dodge ไปเรื่อยๆเพิ่ม Attack ไปเรื่อยๆนะครับทำให้เขามี damage สะสมที่สูงขึ้น นะครับ เป็นของ Blooming Someday อยู่แล้วนะครับ โอเค ท่าแรกนะครับ เป็นสาม mana นะครับ เป็น burst ด้วยนะ heal เอ่อเพื่อนร่วมทีมทุกคน สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์จาก maximum เลือดเพราะนั้นตัวนี้ต้องบิวเลือดนะครับ แล้วก็สามารถจะ clean debuff ทั้งหมดได้ damage over time ทั้งหมดได้ แล้วก็สามารถจะ revive อู้ revive ทุกตัวได้อุ้ยอันนี้เริ่มดีละ เริ่มเหมือนเลอปิน เป็นเลอปินเวอร์ชันสองนะครับ แล้วเป็น burst ด้วย เพราะนั้นเขาสามารถจะ heal ได้เยอะถ้าเกิด mana เยอะนะ mana เยอะก็ heal แม่งหมดเลยนะครับ แล้วก็ได้ heal เยอะนะครับ เฮ้ยทำไม skill มันสั้นจังอะ
Dear Lord, bless your child.
อ๋อโอเคครับ ต่อไปเป็นท่า Active นะครับ ใช้ให้ห้า mana นะ ท่าแรกใช้สาม mana นะครับนะท่านี้สาม mana นะเผื่อกดไปละท่าที่สองใช้ห้า mana นะครับ อืมท่าที่สองใช้ห้า mana นะครับ Moon of the Wrath นะครับ Moon of Wrath นะครับ ก็ทำหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด damage ใส่ศัตรูทุกคนนะครับ แล้วก็เขาจะ heal เพื่อนทุกคน สามสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ เมื่อเมื่อ skill โดนนะครับ แล้วก็จะ cleanse เฮ้ย โอ้โห ดีนะ เพราะมัน cleanse ทั้งสองท่า heal ทั้งสองท่า แต่ท่าสองมี damage แถม เฮ้ย เก่งนะเนี่ย เก่งอยู่นะครับ เอาไว้ลงดัน เอาไว้ทำนู่นทำนี่นี่คือบอกเลยว่า god อยู่เลยนะ god อยู่เลยตัวเนี้ยหุยหุย skill สวยมากเลยอะเฮ้ย ตัวนี้น่าสนใจนะเพื่อนๆ คือด้วยความที่มันมี heal ทั้งสองท่าครับ มันจะมีความเหมือนไซเบเล่นิดนึงนะ แล้วมันมีชุบ มันมีชุบด้วย มีชุบ มี heal และทั้งสองท่าโจมเป็นเป็นท่าที่มันมี heal และมี cleanse เพราะนั้นมันมาเพื่อ counter meta ของ damage over time ได้อยู่เหมือนกันเลย เป็นตัวที่ดูมีประโยชน์กว่าจีนเยอะมากนะครับ จีนที่แล้วเนี่ยดูแล้วไม่มีประโยชน์เลย ตัวเนี้ยบอกเลยว่าได้มาก็ได้ใช้ จริงๆ ได้ใช้แน่ๆตัวเนี้ย ผมรู้สึกได้เลยว่ามันมันมันเป็นมันมีประโยชน์ในการใช้งาน ซึ่งหลายๆคนเวลาเราดู meta ตัวละครเนี่ยเราชอบมองแต่ arena ไง แต่จริงๆเรามีโหมดอื่นเยอะกว่า arena ตั้งเยอะตั้งแยะนะครับ เพราะนั้นตัวละครตัวนี้ใครที่ยังไม่มี support ดีๆ หรือใครพลาด FC เลอปินไปเนี่ย ผมบอกเลยว่าตัวนี้ทดแทนได้ แล้วผมบอกเลยว่า work อยู่นะ ในเมื่อมัน work ขนาดนี้ผมจะลองทั้งหมด ห้ารอบ ผมอยากได้น้องด้วยโมเดลสวยอยากมาสะสมนะครับ จีนเนี่ยผมปล่อยไปแล้วไม่ได้ก็คือไม่ได้ แต่น้อง Leger เนี่ยอยากได้นะครับ โอเค เรามาลองดูกันนะครับผม roll แรกครับผม ขอดวงดีๆกับเขาบ้างเหอะ ขอแบบทีเดียวได้อะไรแบบนี้ให้ผมชื่นใจแบบคริสต์มาสอะวันนี้มันแบบแจกกล่องของขวัญนะเพื่อนๆนะเออ มันควรจะได้อะไรบ้างอะไรเงี้ยแบบเราอยู่กับเกมนี้มานานมากอะครับ ก็อยากจะฝากถึงลายเกมนะครับว่าเห็นใจผมหน่อยนะครับ ให้ผมมาสักตัวหนึ่งก็ยังดีครับ ผมใช้แค่นั้นแหละใช้ไม่เยอะนะครับ ไม่ได้เรียกร้องอะไรมากมายเลยนะครับ ขอแค่ตัวเดียวเองโอ้ยออกเยอะเหมือนกันนะ เฮ้ย โอ้โห
I pay homage.
โอ้ย ออกเยอะว่ะ สี่ตัวแล้วนะเพื่อนๆ ตัวที่สี่ครับผม จิ้มหน้าหน่อย จิ้มหน้าหน่อย มาเหอะ โอ้โห สี่ตัวไม่มาเลยว่ะ
I appreciate what
อือหือ อนาคตสดใสรอเราอยู่เพื่อนๆเอ้ย คือผมอาจจะลองดอ ลองดอ ลองรอ ดองรอ ไม่ใช่ลองรอ ดองรอ เอ่อ ชาตี้ ไม่ใช่ชาตี้ดิ ทาเลีย ทาเลียกรอบทองอาทิตย์หน้านะ เฮ้ย มาแล้ว โอ้โห เฮ้ย เออ ออร่ามาว่ะ เอาละ คุ้มละ เออ บาโทรี่ก็เอาวะ
You're looking for me?
เอา เอาหมดนะครับ ได้ออร่ามาถือว่าผมคุ้มละนะครับ
Business here.
คุ้มละนะครับ โอเค ไปปลด Signature Force ต่อนะครับ อ่ะ อีกสักรอบแล้วกัน เฮ้ย จริงๆผมยังดันอยากได้น้องเขาว่ะ ดู skill แล้วมันแบบใช้งานได้หลากหลายดีอะ แล้วก็ผมว่าปั้นดีๆมาลง arena ได้อยู่นะ เป็นทีม เป็นแบบ tag match นะครับ มาลงทีมอื่นได้ เฮ้ย ผมไม่อยากลงทุนเยอะนะ ผมพุ่งตรง จิ้มหน้า คืออาทิตย์หน้ามันจะกรอบทองแล้วนะครับ ถ้าตามหลักการนะ โอ้โห เพื่อนเอ้ย อ่ะ เอาให้ครบห้ารอบแล้วกันนะครับ อยากได้ว่ะ อยากได้จริงๆน้องนะโมเดลสวยด้วยนะครับ อยากได้มาเก็บไว้ก็ ขอเถอะ อื้อหือ
Now that
ลำพังจะให้แต่บาทเทอรี่ตัวเดียวจริงๆเหรอเนี่ย มาแล้ว อื้อหือ ไม่มีลม ไม่มีเสียง ไม่มีอะไรแทรกให้รู้สึกดีใจเลย เงียบเป็นเป่าสากเลยนะครับ นี่เปิดมา เอ่อ สี่แพ็คนะครับ ได้บาทเทอรี่ตัวเดียว ถามว่ายังคุ้มอยู่ไหม กลางๆแล้ว ตอนนี้กลางๆแล้วนะครับ กลางๆแล้วนะครับ รอบสุดท้ายครับผม สำหรับคลิปนี้ ขอเถอะ หรือเป็นผมไม่จิ้มหน้าวะเพื่อนๆ เป็นเพราะผมไม่จิ้มหน้าป่ะ ผมต้องจิ้มหน้าแหละนะครับ สูตรของผมเนี่ยมันยืนยาวมาหลายยุคหลายสมัยหลายแพทช์นะครับ จิ้มหน้าต่อไปครับ อือหือ ยังเงียบอยู่ครับผม
It was a great
มา อือหือ
It was a good fight.
โอเคครับ เกลือ <laughs> เกลือมากครับผม ก็เปิดไปทั้งหมด ห้า แพ็คนะครับ ผลประกอบการคือได้ตัวเดียว แต่ก็ยังพอรับได้ เพราะว่าเป็น เป็นแบตเตอรี่ที่ผมสามารถจะมาปลด เอ่อ Signature Force ขั้นนี้ได้นะครับ ผมพอรับได้อยู่นะ นี่นะครับ ก็โอเคนะครับ โอเคได้หนึ่งตัวนะครับ มาปลอบใจ ก็ใครที่หา support ดีๆนะ ใครอยากได้ตัว support ไม่มี FC เลอปินนะครับ ผมเชียร์ตัวนี้อยู่นะ มันเก่งเลยนะ แล้วมันก็ heal ได้ทั้งสองท่า cleanse ได้ทั้งสองท่า damage อย่าไปสนใจครับ มันหน้าที่มันคือแบบนั้น แล้วก็กันตายได้เหมือนอาตาเซียนะครับ ลงได้หลายดันเลย แหมพูดแล้วมันก็อยาก อีกสักทีแล้วกันมา เฮ้ยมาหน่อยเหอะ มาหน่อยเหอะนะครับ มาหน่อยเหอะนะครับ พูดแล้วมันอยากได้เพื่อนๆ ทำไงดีอะ คือแบบจะเก็บไว้ไว้รอน้องอะ รอน้อง รอน้องทาเลีย โอ้โห อะไรวะเนี่ย จิ้มหน้าหน่อย จิ้มหน้าหน่อย มาหน่อย มา อือหือ โอ้โห เฮ้ย เพื่อนเพื่อน อยู่ดีๆเกมแฮงก์มันกดไปเอง <laughs> เฮ้ย มันกดไปเองอีกแล้วอ่ะ เฮ้ย บอกจะพอห้าแพ็ค ทำไมมันกดไปเจ็ดแพ็คแล้วอ่ะเพื่อน เกมผมเอ๋อปะเนี่ย โอ้โห ไม่มีอะไรเลยวะ โอ้โห แม่งเอ้ย โอ้โห เออ อ่ะ เอาอีกสักแพ็คนึงแล้วกัน ให้มันพอดี สองหมื่น นะครับ ช่างมันไม่ได้ก็ไม่ได้แล้ว แปดแพ็คนั้นเพื่อน มันต้องมีวันของเราดิวะ ผมมีความเชื่อนะครับ มา โอ้โห เงียบมากเลยอะ มันไปออกออร่าแล้วมันเงียบขนาดนี้เลยเหรอ มา มาแล้ว เฮ้ย ไม่แดงวะ โอ้ โอ้ ลุงเอ้ย โอ้ย ลุง กูเต็มจนทะลัก ถ้าเกิดตีบวกร้อยได้ กูบวกร้อยไปแล้วมั้งเนี่ยลุง โอ้ นานๆลมจะมาที มาเป็นลุงอีกแบบ เฮ้ย มาอีกแล้ว เฮ้ย โอ้ โอ้ เต็มจนไม่รู้จะเต็มยังไงแล้วอะ โอ้โห มาสองตัวครับผม แต่ไม่ใช่ตัวที่เราอยากได้เลยนะครับ อยากได้น้องอะทำไงดีสองหมื่นเพชรหมดแล้วนะครับ โอเค ก็ซึมๆเล็กน้อยนะครับ ไม่ตรงตามเป้าหมายนะ เฮ้ยเราผสมได้ยังเนี่ยห้าทีเนี่ย ผมชอบผสมตรงนี้เอ้ยแต่เงินก็จะหมดแล้วนะ นี่นี่ผสมทีหนึ่งใช้เงินเท่าไหร่วะ เนี่ยเรามีเยอะมากเลยนะ เราควรจะเอามาผสมหน่อยนึงนะครับ นี่โอ้ใช้ทีละห้าหมื่นยังไงก็ไม่ทันอยู่แล้วนะครับ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมไปฟาร์มเงินก่อนนะครับ ก็สรุปวันนี้ประมาณนี้นะครับ กับการอัปเดตครั้งนี้นะครับ ก็เศร้าใจไม่ได้เลยนะครับ ไม่ได้น้องเขานะครับ แต่ก็หวังว่าจะได้เร็วๆนี้นะครับ <laughs> แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามารอดูกรอบทองนะครับ น้องทาเลียว่าจะเก่งไม่เก่งแค่ไหนนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากที่ติดตาม Livenplay Channel มาตลอดนะครับ ยังเล่นเกมนี้อยู่เสมอนะครับ Merry Christmas ทุกคนด้วยขอให้เอ่อปีนี้ทุกคนเจอแต่สิ่งดีๆนะครับ ขอให้เอ่อผ่านวิกฤตต่างๆได้ แล้วก็ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะครับ พบกันใหม่นะครับกับตอนหน้า Livenplay Channel ปีหน้าอยู่ด้วยกันต่อนะครับ สวัสดีครับ
I start to see. Honey, I'm a perfect ten.